สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม watcharin diy ครับ ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักกับฐานแผ่และเสาตอม่อนะครับ ครับจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนๆครับ
เพื่อนเพื่อนครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมหน้างานของ watcharin diy นะครับก็จะเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับ ทรงนั้นนะครับก็จะเป็นทรงนอร์ดิกนะครับครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูลักษณะ ของฐานรากนะครับสำหรับฐานรากที่นี่ก็จะเป็น ฐานแผ่นะครับ ครับสำหรับฐานรากนั้นนะครับก็จะมีฐานรากอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับคือฐานรากที่ วางไว้อยู่บนหัวเข็มและฐานรากที่วางไว้อยู่บนพื้นดินนะครับครับ สำหรับฐานรากของอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลังนี้นะครับก็จะเป็นฐานรากนะครับที่วางไว้อยู่บนดินนะครับครับเรามาทำความรู้จักกับฐานรากกันนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับฐานแผ่นั้นนะครับ ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องวางอยู่บนชั้นดินที่แข็งพอนะครับที่สามารถรับน้ำหนักจากตัวอาคารได้นะครับถ้าเป็นดินที่ เหลวนุ่มนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำฐานแผ่ได้นะครับ ครับสำหรับดินที่เหนียวนุ่มนั้นก็จะใช้เป็นเสาเข็มแทนนะครับแต่ถ้าเป็นฐานแผ่แล้วจะต้องวางอยู่บนชั้นดินที่แข็งพอนะครับที่สามารถรองรับน้ำหนักได้นะครับ ครับสำหรับฐานแผ่นั้นก็แบ่งออกได้เป็นสามชนิดด้วยกันนะครับคือฐานแผ่เดียวนะครับแล้วก็อีกสองก็ฐานแผ่รวม นะครับสามก็คือฐานแผ่ปูพรมนะครับครับเรามารู้จักกับฐานแผ่สามชนิดด้วยกันนะครับครับสำหรับชนิดนี้นะครับก็เรียกว่าฐานแผ่เดียวนะครับสำหรับฐานแผ่เดียวนี้ก็หมายถึงฐานแผ่นะครับที่มีรูปลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็แล้วแต่การออกแบบนะครับครับเสาตอม่อนั้นนะครับก็จะขึ้นอยู่ในตำแหน่งของฐานแผ่เพียงต้นเดียวนะครับก็เรียกว่าฐานแผ่เดียวนะครับครับสำหรับฐานแผ่เดียวนี้ก็แบ่งออกได้อีกนะครับเป็นฐานแผ่เขตนะครับสามแผ่เขต ก็หมายถึง เรามีผังบริเวณเนื้อที่ที่จำกัดติดเขตแดนกับผู้อื่นนะครับก็สามารถที่จะทำให้เสาตอม่อของเรานั้นขึ้นอยู่ในตำแหน่งของริมของฐานแผ่ได้นะครับ ฐานแผ่ชนิดนี้ก็เรียกว่าฐานแผ่ตีนเป็ดก็ได้นะครับหรือจะเรียกว่าฐานแผ่เขตก็ได้นะครับครับสำหรับ ฐานแผ่ที่ ไม่อยู่กึ่งกลางนั้นนะครับก็จะเรียกว่าฐานแผ่เยื้องศูนย์นะครับก็จะออกแบบมาเป็นฐานแผ่ตีนเป็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ครับอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เขาจะเรียกว่าฐานแผ่รวมนะครับคือลักษณะที่สองก็แสดงว่าฐานแผ่ทั้งสองต้นนั้นติดกันนะครับก็จะเป็นรูปลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็ จะขึ้นอยู่กับต้นเสาหรือเสาตอม่อเราที่อยู่ประชิดติดกันอยู่ในระหว่างประมาณหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่งแล้วแต่การออกแบบนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำฐานแผ่เดี่ยวได้เลยทำเป็นฐานแผ่รวมนะครับก็แสดงว่าฐานแผ่ หนึ่งฐานแผ่นะครับจะขึ้นเสาตอม่อ ทั้งหมดสองต้นนะครับครับก็จะเป็นกรณีที่สองนะครับครับต่อไปก็จะเป็น ฐานแผ่ อีกชนิดหนึ่งนะครับฐานแผ่ชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่าฐานแผ่ปูพรมนะครับฐานแผ่ปูพรมนี้นะครับก็แสดงว่าฐานแผ่ของเรานั้น อยู่ติดกันทั่วทั้งบริเวณอาคารของเรานะครับที่จะรองรับน้ำหนักนะครับและก็เสาทุกๆต้นก็จะขึ้นบนฐานแผ่ของเราที่รวมกันนะครับครับสำหรับฐานแผ่รวมนั้นนะครับก็จะมีการใช้ต้นทุนในการก่อสร้างที่สูงนะครับครับ เมื่อเรามาทำความรู้จัก กับฐานแผ่แล้วนะครับ ต่อไป ก็มารู้จักกับหน้าที่ของฐานแผ่นะครับฐานแผ่นี้นะครับก็อาจจะรองรับน้ำหนักจากตัวอาคารทั้งหมดนะครับที่ถ่ายแรงลงมาสู่ยังเสาตอม่อนะครับและถ่ายน้ำหนักลงมาในตำแหน่งของฐานแผ่นะครับที่จะ วางอยู่บนดินที่แข็งนะครับทุกๆต้นก็จะถ่ายน้ำหนักลงสู่พื้นดินนะครับทำให้ตัวบ้านอาคารของเรานั้นไม่ทรุด ลงไปนะครับหรือไม่ก็เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับสำหรับงานฐานรากนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับต่อไปก็มาดูลักษณะของเสาตอม่อกันอีกนะครับครับสำหรับเสาตอม่อนั้นนะครับก็จะ ทำหน้าที่รับน้ำหนักจากตัวอาคารนะครับหรืออาคารคอดินส่วนต่างๆของอาคารนะครับถ่ายน้ำหนักลงสู่เสาตอม่อนะครับเสาตอม่อก็จะมีความสำคัญยิ่งในการสร้างบ้านที่พักอาคารสถานที่ที่อยู่อาศัยนะครับครับฉะนั้นเสาตอม่อนั้นจะต้องมีความแข็งแรงนะครับสามารถรองรับน้ำหนัก ของตัวบ้านตัวอาคารได้ทั้งหลังนะครับครับครับสำหรับวิธีการทำเสาตอม่อนั้นนะครับผม watcharin diy ก็ได้ทำการสาธิตปฏิบัติให้เพื่อนๆรับชมในคลิปเก่าก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็เปิดเข้าไปดูไปชมกันได้นะครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับเสาตอม่อนั้นนะครับเมื่อได้รับน้ำหนักจากตัวอาคารที่ถ่ายแรงลงมานะครับจากคานสู่เสาตอม่อเสาตอม่อก็จะถ่ายแรงถ่ายน้ำหนักลงสู่ฐานรากของเรานะครับฐานรากที่เราทำเป็นฐานแผ่นี้นะครับก็จะวางอยู่บนชั้นดินที่แข็งก็สามารถ รองรับน้ำหนักจากตัวอาคารได้นะครับครับแต่อย่าง หนึ่งอย่างใดก็ขึ้นอยู่กับวิศวกรที่เขาทำการออกแบบสร้างให้ รองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับฐานรากนะครับ ของอาคารบ้านเรือนนะครับโดยเฉพาะเป็นเรื่องของฐานแผ่นะครับผม watcharin diy นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิป watcharin diy กันมาตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ